นิทานเรื่องลาลากรถไปฟังกันเลยค่ะ ลาลากรถ ครั้งหนึ่งนานมาแล้วขณะที่ลากำลังลากรถบรรทุกของไปตามถนน เลียบภูเขาแห่งหนึ่ง เจ้าของเห็นว่าทางเป็นเส้นทางไม่วกวนไปมา จึงไว้ใจปล่อยให้ลาลากรถขึ้นเนินไปตามลำพัง ส่วนตนเองเดินตามไปข้างหลัง ครั้นถึงทางลงเนินลาได้ลากรถออกวิ่งเต็มฝีเท้าจนพลัดออกนอกเส้นทาง มุ่งตรงไปยังหน้าผา เจ้าของวิ่งตามจนทันและยืดหางลาเอาไว้แต่ลากลับไม่ยอมหยุด มันสะบัดจนหลุดจากมือผู้เป็นเจ้าของและวิ่งต่อไป จนตกหน้าผาตาย เจ้าของได้รำพึงว่าเพราะไม่ฟังที่ข้าฉุดดึงเจ้าถึงต้องตายในสภาพเช่นนี้ สมน้ำหน้านัก ไอ้ราจอมรั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อไม่อาจทักท้วงคนดื้อรั้นได้ก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรมของเขาเอง นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำไปฟังนิทานกันเลยค่ะ กาตัวหนึ่งกำลังกระหายน้ำเจียนตาย ทันใดนั้นมันมองเห็นเหยือกใบหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นดิน มันจึงรีบบินลงมาหมายจะดื่มกินให้ชื่นใจ แต่ปรากฏว่ามีน้ำเหลือติดก้นเหยือกอยู่ไม่มากนัก มันพยายามยืดคอลงไป แต่ก็ไม่ถึงน้ำ ครั้นจะคว่ำเหยือกก็ไม่มีแรง แต่ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม มันจึงใช้ปากคาบก้อนกรวดใส่ลงไปทีละก้อนทีละก้อน อย่างไม่ย่อท้อ ระดับน้ำในเหยือกค่อยๆสูงขึ้น จนมันสามารถดื่มกินได้สมดังความตั้งใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ไหวพริบสติปัญญาและความเพียรพยายาม ย่อมนำพาไปสู่ความสำเร็จ นิทานเรื่องคนตระหนี่กับทองคำ ชายคนหนึ่งมีนิสัยตระหนี่ถี่เหนียวจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งหมู่บ้าน เมื่อทำงานได้เงินทองมาเท่าใดก็ไม่ยอมใช้จ่ายเพื่อหาความสุขสบายให้แก่ตนเอง สู้ยอมอดปากอกอยากปากแห้งจนสะสมทรัพย์สมบัติไว้ได้มากมาย มีทั้งเรือกสวนไร่นา และที่ดินว่างเปล่าอีกหลายผืน ต่อมาไม่นานชายตระหนี่คิดว่าสมบัติของตนกระจัดกระจายอยู่ไม่เป็นที่ จึงนำออกขายได้เงินมาเท่าไรก็เอาไปซื้อทองแท่งไว้ทั้งหมด แล้วนำไปฝังซุกซ่อนไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ทุกวันชายตระหนี่จะต้องแอบไปขุดขึ้นมาดูว่าทองของตนอยู่ครบถ้วนหรือไม่ วันหนึ่ง หัวขโมยผ่านมาพบเห็นเข้าโดยบังเอิญ เมื่อชายตระหนี่ชื่นชมทองของตนเป็นที่พอใจและฝังไว้อย่างเดิม เรียบร้อยจึงกลับบ้าน ขโมยที่แอบซุ่มอยู่ได้ขุดเอาทองไปทั้งหมด วันรุ่งขึ้นเมื่อรู้ว่าทองของตนหายไปจนหมดสิ้น ชายตระหนี่จึงนั่งร้องไห้เสียใจอยู่ตามลำพัง เพื่อนบ้านคนหนึ่งผ่านมาพบ และสอบถามเรื่องราวในที่สุดก็ได้ให้คำแนะนำว่า อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย เพียงเอาก้อนหินใส่หลุมฝังกลบไว้ก็มีค่าเท่ากัน เพราะถึงอย่างไรท่านก็ไม่ได้นำทรัพย์สินที่มีอยู่มาใช้เป็นประโยชน์กับตนเองอยู่แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกสิ่งย่อมไร้ค่าหากไม่รู้จักการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์